ดูช่องผมแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทุกคนครับ มื้อนี้ผู้ขาหนุ่มน้อยน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโกคนชั่วผู้หายใหญ่ กามาพบมาพ้อกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับอืมหลังจากที่ อ่า อัปเดตไปโดนๆนะครับพี่น้องอืมมื้อนี้ก็เลยสิมาอัปเดตในการเฮ็ดไอ้นี่ เฮ็ดอันกระแช่ครับพี่น้องกระแช่แต่ว่าตอนนี้ก็เป็น อากาศที่ อ่ามีหมอกมีหมอกนำนะครับมีหมอกมีหมอกลงหลังคาหลายพุ่นล่ะ หลายครับ ก็เลยว่า อืมหลังจากเฮ็ดกระแช่เรียบร้อยแล้วก็เลยว่าอืมโอ้ อัปเดตให้พี่ให้น้องได้ฮู้ได้ทราบนำกันนะซั่นดอกก็เลยว่า ก็เลย ตอนนี้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าพื้นพื้นก็เรียบร้อยแล้ว หลังคาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หายไปเรื่อยๆอ้าวเยอะสยางเลี้ยวหลายยางซ่าๆยางซ่าๆครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณผู้ที่ให้เกียรติติดตามและฟังรายการ ล่ะก็เป็นประจำครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ที่เปิด จิตใจรับนะครับรับ ในการอัปเดตบางนี้ก็ที่ เฮ็ดให้พี่ให้น้องได้ฮู้ได้ทราบนำกันล่ะครับพี่น้องอืม เฮ็ดให้พี่ให้น้องได้ทราบนำกันนะครับว่าเฮ็ดแล้วมันเป็นจังไดน้อ มันดีบ่น้อ ส่วนหลังคานี่หลังคาก็เป็น ผ้า อิงเจ็ตครับอิงเจ็ตของ อ่า เมืองบุรีรัมย์ครับพี่น้อง ท่าน เอ่อ ครับกะเอา กะเฮ็ดให้พี่น้องฮู้ได้ฮู้ได้ทราบนำกันครับ ว่าเฮ็ดแล้วเป็นจังไดแน่นะครับหลังจากเฮ็ดแล้วแล้วก็เลยสิได้มีการเอาซื้ออูมาผูก มาผูกผูกซ้ายผูกขวาเพื่อที่สิให้มันดูดีดูดีครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณอย่าลืมเด้อนะครับอืมอย่าลืมเด้อนะครับพี่น้องก็อย่าลืมอ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผู้ค้านำแน่ นะครับว่าเพราะว่า ในการติดตามหม่องนี้ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบนำกันครับ ว่า เออเป็นจังไดแน่นอนว่าซั่นตัวเนาะเอ้าครับฝากขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ ให้กับผมด้วยนะครับหนุ่มบ้านไผ่ครับ